มีอะไร
ดอม
มีอาบอกแล้วว่าอย่าโทรหาพี่ที่นี่ไง
ดอมเรื่องเลตตี้เนี่ย เธอโดนฆ่าตาย
ก่อนอื่นจะต้องเป็นคนตาถึง หล่อนจะต้องตาถึงมองทะลุสิ่งลวงตาบ้าบอทั้งหลายนั้น เห็นความดีในตัวคน เป็นนางฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนางมารร้าย เท้าติดดิน และต้องไม่รังเกียจถ้ามีคราบน้ำมันเครื่องติดตามซอกเล็บ
ไปดูแล้วได้อะไรมั่งล่ะ
มีรอยไหม้อยู่บนพื้น เป็นแบบที่จะเกิดได้จากไนโตรมีเทนเท่านั้น และสารตัวนี้มีเพียงคนเดียวใน แอล เอ ที่ขายมัน
เดี๋ยวฉันเลี้ยงแกจ่ายเองแล้วกัน
ตำรวจเพิ่งบุกอู่เราที่บาราโคอา หมายหัวนายเป็นหลักเลยล่ะ เรื่องกำลังร้อนแถมเราเพิ่งจุดพลุให้มันตามรอยได้อีก พรุ่งนี้รีบชิ่งแต่เช้าดีกว่า
ไม่ มันหมายหัวฉัน ถ้าพลาดโดนจับ ใครที่อยู่กับฉันจะต้องติดร่างแหไปด้วย ฮานทีมเราเก่าแล้ว ได้เลิกแยกย้ายสร้างอาณาจักรแล้ว
ได้ข่าวที่โตเกียวกำลังบ้าดริฟต์เหมือนกันเนี่ย
ไง
ไง
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ริโอสวยน่าเที่ยว
ตำรวจกำลังตามจี้หนักเลย
ก็แปลว่าฝีมือเรากระชอน
ถ้าโดนไล่ทันฉันไม่อยากจะให้เธอต้องซวยไปด้วย
ยอมตายถ้าไม่ได้ซิ่งลืมแล้วเหรอ ดอมนี่เราปล้นกันมากี่ครั้งแล้วอะ แล้วทำไมอยู่ๆถึงเพิ่งมาพูดว่ามันเสี่ยงมากเกินไป ตลกเนี่ย ต้องมีทางสินะก็คิดได้ทุกทีนี่
น้องบอกแล้วไงว่าอย่ามา ตำรวจซุ่มดูอยู่เกิดเขาเจอพี่
ไม่มีวัน ไม่เอานะ ดูร้องไห้ก็สิ
ฉันจะอิ่มแล้ว จะไม่บอกแล้วว่าพาฉันหนีทำไมไบรอัน จู่ๆก็ห่วงกันขึ้นมาซะอย่างนั้น
ที่ผมทำมันผิด ผมเสียใจมันเป็นอะไรที่ลำบากใจที่สุด
ฉันก็เสียใจไบรอัน เสียใจสุดซึ้งที่คุณต้องมาที่บ้านของฉัน มาแกล้งทำเป็นรักฉัน เสียใจที่คุณทำให้ครอบครัวฉันต้องพังพินาศ และเสียใจที่ทำให้คุณต้องลำบากใจ คุณอาจจะไม่ใช่คนดีที่ทำตัวเหมือนคนร้าย แต่อาจจะเป็นคนร้ายที่ทำตัวเหมือนคนดี เคยคิดมั่งหรือเปล่า
คิดทุกวัน คุณก็รู้ว่าเขาจะจับดอม หรือยิ่งกว่านั้น ไม่อยากให้คุณติดร่างแหด้วยอยู่ห่างเขาไว้
นี่เหรอที่จะบอกฉันหลังจากผ่านมาห้าปี
ผมหลอกคุณ ผมหลอกดอมหลอกทุกๆคน ก็ผมมาถนัดเขาถึงได้เลือกผมไง
หรืออาจจะหลอกตัวเองด้วย
ไม่มีปาร์คบราก้าไม่มีคนซิ่งรถส่งยา เช็คกับจราจรกลาง ข้อหาแต่งรถแข่งรถบนถนนไอ้หมอนี่จะต้องมีประวัติ เจอตัวแน่
นายฝ่าฝืนคำสั่งโดยตรง สินค้าอยู่ไหน
มันปลอดภัย
ปลอดภัยงั้นเหรอ
คือเอาของกลางมาโชว์เอาหน้ากับสื่อก็แค่ลดผงขาวในตลาดไปได้ไม่กี่ร้อยปอนด์แต่เดี๋ยวบราก้าก็จะขนเข้ามาอีกอาทิตย์หน้าอาทิตย์ต่อไป เอาของล็อตนี้ล่อบราก้าให้ออกมาแล้วตัดหวยองค์กรพันล้านนี่ดีกว่า
แล้วนายคิดว่าเราจะทำยังไงล่ะ
นัดตัวบราก้ามารับของ
มันไม่มาหรอกนะ
ไม่มาก็ขาดทุน
เฮ้ยมาสักทีเฮียแกกำลังยั่วลดพุงอยู่แต่เมื่อวานดันกินเยอะเกินวันนี้มีคนซื้อโดนัทมาให้อีกมาเหอะ
โอ้เวท
ฉันเพิ่งจะวางสายจากท่านรองอธิบดีลอสัน ถ้าเรายังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเรื่องคดีบราก้าในเจ็ดสิบสองชั่วโมงท่านจะยุบหน่วยเรา
คือ ฉันเพิ่งมาใหม่ทำไมต้องจำกัดเวลากันด้วยล่ะ
เพราะเราทำคดีนี้มาสองปีแล้วและสายสืบสามคนล่าสุดที่เราส่งเข้าไปอยู่กับมันก็กลายเป็นศพห่อกลับมา ถึงไหนแล้วเรื่องเดวิดปาร์ค เป็นตั๋วสู่องค์กรของบราก้าได้ไหม
ตรวจสอบกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์หาคนที่มีความเป็นไปได้แล้วตอนนี้คัดมาได้ห้าร้อยกว่ารายแล้วค่ะ
ปาร์คน่ะไม่สำคัญหรอกผมว่าแค่ไอ้กุ้ยคนหนึ่ง
ไง
ผมตัดออกเหลือห้าสิบกว่าแล้วสำหรับเดวิดปาร์คคุณช่วยเช็คหน่อยว่าใครมีรถอะไรรุ่นไหนได้ไหม
อืม โอเคได้
ขอบคุณ
ชัวร์
ไง
เฮ้ย
มีของมาฝากด้วย
มาเลย แก้วเหล้ากินแล้วอยากได้มานานแล้วนะเนี่ย
แอบเก็บมาจากคลับเมื่อคืน มีลายนิ้วมือสองชุดเช็คให้หมดชุดหนึ่งคงเป็นของแคมโพสอีกชุดอาจจะเป็นของบราก้า
งั้นก็ต้องติดต่อกับสายส่วนตัวของฉันอาจจะต้องใช้เวลาเป็นสัปดาห์ โอเค
ตอนนี้ผมโมโหแล้วนะคุณจะได้นอนเมื่อไหร่ไม่รู้ผมต้องการข่าวหรือต้องให้เพนนิ่งมาเค้นเพราะคุณทำจนผมจนปัญญาแล้ว ตกลงจะว่าไง ดอมมาหรือเปล่า ผมอยากรู้ว่าดอมมาตอนไหนคุยกับเขาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไง นี่ฟอร์ไซด์แผนกหลักฐานผมมีเอกสารอยากให้สตาร์ซีแอคลงมาเซ็นด่วน
ขอบอกนะ มีคนเห็นรถซิ่งสีแดงของทอเรโต้มาวิ่งแถวถิ่นเก่า จะไปลากคอมันมาซะหน่อย
รถอย่างนายอย่าหวัง
คอนเนอร์ โอคอนเนอร์แกกล้าดียังไงขโมยพยานฉันไม่ปล่อยอะฮะ โอ้ บ้าเอ้ย
พอได้แล้ว
อย่ายุ่งไม่เป็นไร
พอได้แล้ว
แกโดนแน่โอคอนเนอร์
ฉันบอกให้พอได้แล้ว สตาร์เซียกไปทำแผลก่อนไป
ก็มันชกผมก่อนนี่นะทำไมคุณ
นี่ไม่ใช่ค่ายลูกเสือนะโว้ย รีบไปได้แล้ว เดี๋ยวพื้นฉันเปื้อนเลือดหมด โอคอนเนอร์ตำรวจกับโจรต่างกันตรงไหนรู้ไหม
ที่ไหน
วูบเดียวที่คิดผิดไง มีสติไว้ไอ้หนู ขอให้สนุก
ไปนั่งเลย
ห้องปฏิบัติการ ไอ้หมอนี่ส่งผงขาวข้ามพรมแดนมากกว่าที่เอสโคบาเคยส่งมาตลอดสิบปี ตอนนี้กลายเป็นภัยคุกคามเบอร์หนึ่งของประเทศไปแล้วแต่เราไม่มีแม้แต่รูปของมัน ไม่มีรอยนิ้วมือ ไม่มีแม้กระทั่งวันเดือนปีเกิด
โทษครับที่ช้า
คนโทรมาด่าไม่เลิกเรื่องมหากรรมวิ่งไล่จับของนายโอคอนเนอร์ หวังว่าฉันคงไม่ผิดนะที่บรรจุนายกลับเข้ามา
ได้ชื่อมาแล้ว เดวิดปาร์ค
แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอ เดวิดปาร์ค ปาเซียมซีไปนอกตึกก็เจอเดวิดปาร์คครึ่งร้อยแล้ว
เป็นแซ่เกาหลีไม่ใช่จีน
ก็เหมือนกันล่ะ
บราก้ารับนายแล้ว จี พี เอส เรียกเมื่อไหร่ จงทำตาม
ขอใบขับขี่
ใบขับขี่อะไรเหรอ
นิ้วโป้ง
พร้อมสแกน
เบอร์โทรศัพท์ด้วย ลายนิ้วนะแคมโพสขอ เบอร์โทรฉันขอเอง คุณเป็นผู้ชายประเภทที่หลงไหลรถมากกว่าผู้หญิงหรือเปล่า
ผมเป็นผู้ชายประเภทที่หลงใหล body สวยๆไม่ว่าจะรถหรือคน นี่รถคุณเหรอ
รถของฟีนิกซ์ เขาจะไปรอที่จุดนัดพบ แล้วขับนำไป ตอนนี้ ก็ได้รู้สเปครถคุณแล้ว ถามหน่อย แล้วสเปคผู้หญิงของคุณล่ะ
อ่าฮะ
เนี่ยเหรอที่ว่าทุกคนตายได้เพื่อบลาก้า โดยฆ่าเขาซะเอง
นักซิ่งหาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ กำไรแบบเห็นเห็น
เรามาแลกเปลี่ยนกัน
บราก้าไม่ต่อรองด้วยหรอก
อ๋อได้งั้นนายก็ไปแก้ตัวกับเขาเองกันแล้วกันเรื่องที่ขอราคาหกสิบล้านหายไปนะ ซึ่งแบบนั้นคงจะไม่ดีกับธุรกิจนะ
แลกกับอะไร
เงินสดหกล้านเหรียญ โดยบลาก้าจะต้องมาแลกเอง ฉันไม่ชอบตกเป็นเป้า ถ้าจะเอาคอขึ้นเขียงบลาก้าก็ต้องเสี่ยงด้วยกัน
เขาไม่ไปหรอกนะ
เคหาสน์แห่งพระเจ้าขอต้อนรับซินยอร์บรากา
หลวงพ่อไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ผมจะดูแลที่นี่เอง โบสถ์นี้จะเรียบร้อย ให้ท่านได้นำทางเราสู่สวรรค์ นี่จะมาจับฉันอย่างนั้นเหรอ ในนี้เนี่ยนะ นี่พวกแกกับฉัน แกกับฉันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนักหรอก ไม่ใช่พวกพระเอก